ที่หมักไก่นะคะ วิธีหมักไก่ย่าง อันนี้ไก่เฮาไปแล่มา อันนี้มีข่า มีตะไคร้ มีกระเทียม เอ้ย หยังก็ ตะไคร้ มีกระเทียม มีหอมต้น โอ้ หอมหัว มา ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หน่อยหนึ่ง พริกไทย
เดี๋ยวเอาใส่อย่างนั้น เดี๋ยวเอาใส่นี่กัน
อันนี้ก็มาใส่น้ำเนาะค่ะ
หมดแล้ว จะใส่ชูรสแล้ว
โอ้ย ใส่นิดนึง ใส่หั่นอีกก็ได้
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
หมักไก่ค่ะ ทำหมักไก่ ไก่ย่าง ไก่ย่าง ชักฝาเขียว ฝาเหลือง ใส่พอประมาณ
แต่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ เดี๋ยวก็มาเค็มหรอก
มันไม่เค็มหรอกค่ะ ไม่เค็ม
เค็ม
ไม่เค็ม
เฮ้ย
เอาใส่น้ำมันหอยนิดนึง ไก่สองขา สองขานี่ก็เกือบครึ่งโลแล้วพี่น้อง ยังเลย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
รอตั้งนานเนี่ย
ฮะ
รอตั้งนาน
เอาก็แขกสองคนเนาะ ลูกค้าสองคนของแม่ มันจะพอซื้อของ ถ้าคนเดียวมันไม่พอซื้อขนมให้มียูกิน ต้องสองคน ชิมดู โอเคไหมเนี่ยอีก ใส่น้ำตาลบ่
เนี่ยหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว
เอา คือยังเห็นเบิ่งคือมืออยู่ ไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียร
แต่ละเจ้าแต่ละสูตรมันบ่เหมือนกัน
เอาสูตรเจ้าของมานะ แซ่บดี สูตรของเราเอง
ไป
ไก่สอง อันนี้เครื่องหมัก เครื่องหมักไก่ อันนี้เครื่องหมักไก่นะคะ เครื่องหมักไก่ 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 ก็คือบอกนี่ใส่แบบน้ำเชื่อม บ่เตะ น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมันหน่อยนึงเพิ่มให้มันหอม เวลาย่างจะไม่ไหม้
โอ้ บ่ได้กิ๋นแล้วนะ ไปใส่เต๋าใหญ่ไป เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าเอา
หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งบ่แม่นบ่ ไก่ลงไป แล้วก็หมักไว้ โอเคเด้อ